ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักติ ธัมมจาริง
เราสวดสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ นั่นถึง การปฏิบัติไปสู่ในโลกอุดร โลกอุดรก็คือ เหนือโลก นะเหนือโลก ก็ตั้งแต่ว่าจิตของเราเกิดขึ้นมาอยู่ในโลก แต่เราจะปฏิบัติให้อยู่ เหนือโลกหรือว่าเหนืออารมณ์ ในเบื้องต้นก็คนอยู่ในโลก ก็แสวงหาสิ่งที่มีในโลกนี้ เช่นวัตถุสิ่งของทั้งหลาย มีทรัพย์สินเงินทอง ตึกรามบ้านช่อง ต่างๆ แต่เราจะอยู่เหนือโลกเหนือวัตถุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราทำทาน เสียสละ พิจารณาถึงความ เกิด ความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าเป็นของไม่จีรังยั่งยืนเนี่ย คนที่มีมากเก็บไว้มากสะสมมาก แต่ถึงเวลาก็ เอาอะไรไปจากโลกนี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเสียสละก่อนพระองค์แรก เสียสละราชสมบัติ เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง แสวงหาซึ่ง ธรรมอันเป็นเครื่องพ้นจากความทุกข์ เพื่อจะให้คนอื่นนั้นรู้ตามพระองค์ เมื่อพระองค์ได้บรรลุแล้วก็สอนให้พวกเราเดินตาม ทางของท่านที่ท่านทรงดำเนิน หรือว่าเรายังไม่ได้ออกจากโลก เรามีภาระหน้าที่ ของเรามากมาย แต่พระองค์ก็ทรงสอนให้เริ่มต้นในการให้ทาน ทำบุญให้ทาน จนว่าเป็นนิสัยปัจจัยประจำเป็นกรรมดีที่เราได้สร้างสมอบรมอยู่เสมอ มีจิตใจเสียสละ เมื่อเรามีจิตใจเสียสละความคิดอยากจะได้ของคนอื่นเป็นของเราก็ไม่มี เมื่อเรามีธรรมะข้อนี้ ศีล บารมีของเราก็มาพร้อมด้วย เมื่อเรารู้จักเสียสละ อานิสงส์แห่งการเสียสละ ก็จะทำให้ใจบริสุทธิ์ขึ้นมา ทีละน้อย ประกอบกับศีลที่เรารักษาเป็นประจำ ทานที่ให้จากจิตที่เรามีศีล ก็ยังมีอานิสงส์ มากมายขึ้น ที่ให้จิตของเรานั้น ใกล้ที่จะอยู่เหนือโลก มากขึ้น เหนือโลกก็คือเหนือความโลภนั่นเอง มีความโลภอยู่ แต่อยู่ในขอบเขต ต่อไปมีความโลภเหมือนกัน มันก็น้อยลง ต่อไปก็คิดว่าอะไรที่ได้มา เราก็เอาไว้ใช้สำหรับโลกนี้เท่านั้นนะ แต่เราอะไรไปไม่ได้รู้ซึ้งในใจ เห็น ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็เป็นของไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนอะไร เราเข้าใจละ ต้องเรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นมา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้จุดมุ่งหมายของเรานั้นเราก็ต้องการ ที่จะพัฒนาจิต ของเราให้ถึงความว่าง เราก็ดำเนินตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ให้ทานศีล ก็แล้วจิตที่ยังไม่สงบก็มาฝึก พยายามฝึกจิตให้สงบได้ให้เป็นบางครั้ง นั่งสมาธิทุกครั้งไม่ใช่สงบทุกครั้งแต่เป็นบางครั้งเป็นบางวัน แต่เมื่อเราฝึกประจำแล้ว การพัฒนาจิตที่จะสงบนี่จะมีมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าเราจะมีกิจการงานเราก็ฝึก ช่วงหนึ่งที่เราจะวางอารมณ์ทั้งหมด พยายามที่จะไม่คิด ไปถึงหน้าที่การงานภาระทั้งหลาย คือให้จิตเรามาอยู่ในปัจจุบัน ให้มีความรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกรู้อยู่กับคำบริกรรม อบรมจิตของเราให้มันนิ่งสงบ โดยใช้คำบริกรรมนี้ กำกับ สติของเราไว้ เมื่อจิตนิ่งสงบนี้แหละ เราก็ยิ่งเรียกว่ามีบุญมากขึ้น เพราะบุญนั้นเกิดจากการให้ทาน บุญเกิดจากการสมาทานศีลบุญเกิดขึ้นจากการภาวนา นี่เป็นบุญ ต้องฝึกไม่คิดไปไม่ปรุงแต่งไปใน อดีตและก็อนาคตให้อยู่ในปัจจุบันนะ แล้วก็พิจารณาถึงชีวิต ที่เกิดขึ้นมา ก็มีความแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา เราบังคับบัญชาไม่ได้ แต่เราเข้าใจตรงนี้ชัดๆก็เรียกว่าเรา เห็นความจริงหรือว่าเห็นธรรมะ นั่นเอง นั่นในเบื้องต้นที่เราทำได้ เราก็ทำทานให้เป็นประจำเอาไว้ นะ จนใจของเราเบิกบานโดยการให้ทาน ทำบุญ คิดขึ้นมาก็สบายใจ เป็นกรรมดีฝ่ายกุศล กุศลกรรม และเป็นบุญนั่นเอง ตรงข้ามกับบาป เป็นอกุศลกรรมนั้นเป็นบาป เราก็ละบาปมาเป็นบุญ ทำใจให้ผ่องใส ให้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ย งี้บุญทุกอย่างนี่ก็ทำให้ใจของเรานั้น ดีขึ้นมาผ่องใสขึ้นมา ยิ่งเรามาปฏิบัติถือศีลแปด ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นบุญเกิดจากศีล แต่ใจยังวอกแวกอยู่ต้องมาภาวนาละ แต่เมื่อเรารักษาศีลได้ดีต่อไปการภาวนาพัฒนาขึ้นไป จิตสงบขึ้นถึงจะเข้าใจชัดขึ้นมาได้ มันที่แท้ที่จริงแล้วธรรมะเนี่ย เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาแล้ว นะพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ก็ตามไม่มาตรัสรู้ก็ตาม ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเป็นอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครค้นพบได้ เพราะบารมีไม่พอ พระพุทธเจ้าของเราสร้างบารมีเต็มแล้วพระองค์ก็มาบรรลุ มาบรรลุในธรรมะ เข้าใจได้อย่างชัดแจ้งมีปัญญา สามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ นี่พวกเราก็ไม่ต้องไป แสวงหาเอง นะท่านแสวงหาให้เรามาแล้วเพียงแต่เราปฏิบัติตามท่านนั่น เราก็จะเป็นพุทธะได้ ตามพระพุทธเจ้า เมื่อเราทำทานก็มีพุทธะเกิดขึ้นมาแล้ว ทีละน้อย มีศีลก็มีพุทธะขึ้นมา ให้เราทำทานศีลแล้วก็ภาวนาไว้เป็นหนทางที่จะ ไปสู่พระนิพพาน ชาตินี้ไม่ได้ชาติข้างหน้าก็ต้องได้หรือว่าใกล้ขึ้นจะได้ ทุกขณะ ถ้าเราเดินไม่หยุดภาวนาไม่หยุด ถ้าเราตั้งใจจริงๆก็ชาตินี้ก็ได้ นะ ไม่เกินวิสัย ความพยายามของเรา มันเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ คือฉันทะ นะเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งจิตใจของเราชอบใจ เราจะมีวิริยะมีความเพียรที่จะทำในสิ่งนั้น จิตใจเราจะคิดถึงและลึกถึงสิ่งนั้นอยู่เสมอก็พยายามทำ เมื่อมีความเพียรพยายามทำมีความตั้งใจในที่สุดก็สำเร็จ เพราะเราใจฝักใฝ่อยู่ในสิ่งนั้นอยู่เสมอ พิจารณาใคร่ครวญอยู่เสมอ เมื่อมีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แต่เราหันกลับมามามีฉันทะในการสร้างความดี ในการปฏิบัติ ตั้งจิตฝึกจิต เอาใจฝักใฝ่เหมือนกับกิจกรรมที่เราได้ทำกันนะ ความก้าวหน้าของใจนี่ก็จะมีมาก ขึ้นทีเดียว นั่นให้เราทำทั้งทางโลก การงานทางโลกด้วยทางธรรมะนี่ควบคู่กันไป ใจของเราจะได้มีที่พึ่งนะที่พิง ในด้านจิตใจ โอกาสที่เราจะได้มาพบกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของง่ายเนี่ย เพราะตัวจิตนี่มันเร็ว มีโลภมากๆ โกรธมากหลงมากก่อนตายคิดไปก็ไปสู่ในอบายได้สู่สัตว์เดรัจฉานภูมิได้โดยไม่ยาก แล้วก็ขอให้ตั้งใจเจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านนะเจริญพร